เขา
ร้องไง
เก็บข้าวสารอยู่คุณละโอกเขาก็
จ้า อ่า
เอาก็ซื้อต้นไม้ ก็ซื้อต้นไม้ยายนี่เด็ดไปปลูกนี่เขากำลังปลูกแม่
จ้า จ้า
ไอ้แปดสามเราก็เพิ่งถูกมาเนาะ
ฉันปลูกต้นไม้เลยเด้อ ทีนี้นกมันมาไอ้นกตัวนั้นแหละโป๊ะนกที่ไอ้เกี่ยวข้าวเลย
ได้ร้อยกว่า
อ๋อแปดสามอืม
มา เขามาเกาะกิ่งบ้านหลังนู้นเนี่ย
อืม ก็ร้องไงฮะ
ทีนี้เขาบอกว่าห้าเจ็ดห้าถามอีก
เจ็ด
อะไรนะไม่ได้ยิน
อืม
ห้าเจ็ดห้า
อืม
ทีนี้แม่โอะก็บอกแม่ฟังเด้อ
อืม
ฟังเอาทีนี้ทางนี้ก็หันไป แต่ได้ยินมานานแล้วเขาตั้งแต่เช้าแล้วเขาไม่ไปไหน ก็เลยบอกว่า และไอ้สองตัวน่ะ
อืม
บอกมาเลยตา ถ้าตาเก่งจริงอ่ะแม่นจริงอ่ะบอกมาเลย ไอ้สองตัวมันเลขอะไรอย่ามาโกหกลูกหลานนะ
อืม
ทีนี้นกมันอยู่ทางนี้ตัวหนึ่ง
อืม
ไอ้ทางนี้แหละบอกไปว่าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดดิก
จะโกรธเป็นนก
เออ ไม่ไอ้ไอ้ทางนี้สองตัวไงเขาบอกสองตัวไอ้ทางนู้นสาม
อืม
จ้า
แต่ไอ้ทางนี้นี่มันอยู่ในสวนนี่น่ะเขาตะโกนไปนู่นเลยอะแต่ถามถามทางนู้นนะไอ้ที่ให้
จ้า
อืม
สามตัวนะ
แล้วทางนี้ตะโกนบอก
ทางนี้ตะโกนบอกว่าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดแต่นานนะเป็นชั่วโมงนะถึงเข้าไป
อืม
อืม
จ้า
ไปยุ่งกันง่ายไปได้เนี่ยค่ะ
ก็บอก ก็เลยบอกว่าเออได้ยินแล้วตาว่างี้เออได้ยินแล้วตายาย
จ้า จ้า
ว่างี้เขาก็หายไปเลย ไม่
อืม
โอ้
เห็นมาอีกเลย
หายเลย เป็นนกอะไรนะนก
มาบอกมาบอกเนาะ
ได้โกนเสด็จ
แต่นกไอ
ไม่รู้ลูก
เคยลือแต่เอะยุ่งเก้าห้าเก้า
เมโอเขาบอกว่า อะไรนกอะไรเนาะไปว่านกนี่สวยมากใช่ป่ะ
ไม่ค่อยเห็น
มันยงเคย
ไม่ค่อยได้เห็นหรอก
ยุ่งตลอด
อืม
ชุดก่อนก็ดีมาบอกเจ็ดห้าเนาะ
เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ด
เออเก้าห้าเจ็ด
เฮ้ย
อันนี้
มันออก
นกอะไรร้องเคยได้ยินแต่เคยได้ยินแต่
อ่ะอันนี้ร้องอะไรนะเมื่อกี้นี้สามตัว
ห้าเจ็ดห้า
อีกามันร้อง
ห้าเจ็ดห้า
ใช่แล้วก็เกี่ยวข้าวไปก็ฟังไป
แล้วเป็นไม่ใช่ร้องปุ๊บปั๊บหายไปนะเขาจะร้องจนคนได้ยินถึงเขาไป
อืม ห้าเจ็ดห้า
จนคนพูดกับเขาอะไรกับเขา
ห้าเจ็ดห้า เออ
ห้าเจ็ดห้า
แล้วก็เก้าเจ็ดนกอีกตัวหนึ่ง
เขาถูกเขาถูกเขาถูก
มันก็คู่กัน
ไอ้ไอ้ เลยทางนี้แหละถาม ไอ้แม่โอะน่ะครูละโอะเขาบอกว่า แม่ฟังเอาเพราะแม่มีดวงมีโชค ฉันไม่ค่อยมีโชค
เอาอะไรไปวางไว้เขาไม่ถูก
ให้แม่นะฟังเอาตัวเองก็เก็บประสานนะ
นี่นะงวดต่อไปให้
จ้ะ
ก็เลย
อีกนะ
ยืนถามเขาว่า และไอ้สองตัวน่ะ มันบอกมันออกอะไร อย่าโกหกนะตายายว่างี้อย่าโกหกลูกหลานนะลูกหลานก็ทำบุญให้กินทุกวันเพราะใส่บาตรตรงนั้นเนาะทุกวันเขาก็ตะโกนกันที่อยู่ทางนี้นะ
อืม
ตะโกนเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเป็นชั่วโมงเลยนะ
บอกทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวเนาะ
ทางนู้นบอกสามมันมีมีสองตัวไงทางนี้ตัวหนึ่งทางนู้นตัวหนึ่งตัวนู้นก็อยู่นู้นแหละ
จ้ะจ้ะ ค่ะ จ้ะ
ตัวผู้ตัวเมีย น่าจะ
ไม่รู้ ไม่รู้ก็ไม่ได้อันนี้อะไรได้ยินแต่เสียง
สามตัวสามตัวย้ำเลยค่ะ ตัวไหนนะคะสามตัว
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า
ตั้งนานนะไอไอไอห้าเจ็ดห้านี่ตั้งแต่เช้าเลยนะ
กับเก้าเจ็ด จ้ะ
ยายแกถูกประจำ
พอดีเลยถามเลยถามเขาบอกว่า ตาถ้าตาให้ลูกหลานจริงๆอ่ะ ไอ้สองตัวน่ะมันเลขอะไร เอออย่าโกหกนะแล้วทางนี้ตะโกนไปเก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
ทำไมเสียงเหมือนนั่นเนี่ย
อย่าไปเล่าให้ใครฟังเดี๋ยวว่ายายบ้าอีกเขาเรียกอีบ้าแล้วเนาะยายคน
ก็เรียกได้ยิน
แต่แกก็ถูก
นี้บ้า
จริงๆเนาะได้ยินจริงๆก็ถูกทุกงวดถูกมากี่งวดเลยครับ
ทุกงวดของแกนั่นแหละ ทุกงวด
โอ้ปีกว่าแล้วมั้งถ้าคนซื้อใหญ่ก็เศรษฐีแล้ว
ปีกว่าแล้ว ยายยายซื้อไม่เยอะ
เอาเรื่องจริง
ยายยายชื่ออะไรนะยายบอกชื่อดิยายยายชื่อเล่นก็ได้อะยาย
ซื้อ
ลูกหลานจะได้ติดตามเหรอ
โอ้ยจะถามทำไมเนาะ
นี่โมไปทางไหนนะ
ยาย
ตั้งค่ะจ้ะ
อืมสังขะ
โอ้ยดูจ้ะไอ้ตุดิมันก็
ครับคุณผู้ชมนะครับ
บ้า
แล้วแล้วงวดนี้ยายมองเห็นตัวเลขตรงนั้นเลยยัง
ยัง
ยัง
ยายยังไม่ได้ทำขันห้าขันแปดไม่มองหรอก
อ๋อ แล้วยายจะทำวันไหนนะวันนี้บอก
คืนนี้แหละเนาะ
เอาคืนนี้แล้ววัน
คืนนี้แหละ
ทำตรงไหน
ทำ
วันพระ
เพราะตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะทำถวายท่านบ้าง
ในบ้านยายอยู่ตรงไหน
คือนี้ก็นี่หลานนี่นี่มันหลานเนาะก็บอกว่าหลาน
ครับ แล้วบ้าน เรายายอยู่แถวๆนี้เหรอเนาะใกล้ๆกันเลย
ก็นี่
นี่บ้านใคร
อ๋อ จะได้มาหาเจอเผื่อถูกสิบสองล้านหาหาไม่เจอทำไงยาย
เจอถามหายายเขารู้จักทั้งนั้นแหละ
ตามถึงมาเลย
ถามมามาตำหนักปูเขาก็รู้แล้ว
ชื่อยายถิน
จ้า
ตำหนักปูไหน โอ้ตำหนักปูอ๋อ
ยายถินยายถิน
ยายทิน
เมื่อกี้ปูอนุชิตเมื่อกี้นะ
อ๋อ ยายเห็นเนาะ
ถิน
เยอะยายผิน
ถิน
โอ้ยเนาะ
ทอทหารเนาะ
ยายถินยายถิน
ยายถิน
เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราไปดูต้นมะพร้าวนะพี่
อ่ะ
ไอ้แป๊บเด้อนี่
ว่า
อ่ะขอบคุณคุณยายมากเลยจ้ะจ้ะ
ค่ะค่ะไปด้วยกันนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวไป
ยืนคุยกัน ไปไปด้วยกันไปนู่นแหละ
จ้ะสาธุสาธุ ครับคุณผู้ชมนะครับ ยายทิน ยายทินนะครับ เห็นนกร้องสองตัวนะครับ ยายทิน
นี่เดินนะคะ
จากบอลตาจรา
บนทาจราบอ๋อ
จาก จากจากตาจรา
ตลาด
จราบคลัง
เพราะว่าบางคนก็เห็นเป็นตัววัวตัวควายบ้าง บางคนก็เป็นแบบเหมือนตา ตาฤาษีคนแก่อะที่มีหนวดมีอะไร
อ๋อที่ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
จ้ะอย่างนี้เป็นเพลาจ้างได้คน
เราจะทาง
อ๋อ
นี่นี่นี่
เก่า
ทางเก่าบ่
เพลาจ้าง อันนี้ทางใหม่
อืม
อันนี้ทาง
เดินตะก็หมดเราเดิน
โอ้ยทางง่ายเนาะ
ทางเก่าแล้วก็ภูมิเก่าเนาะคิดว่าเนาะ
จ้ะแล้วนั่นถนนเป็นถนนเก่าเลย
กี่ไร่คะพี่ตรงนี้
นะคะอันนี้เจ็ดไร่
เจ็ดไร่
ของของของป้าอยู่มันเจ็ดไร่
ตา
อ๋อ
ตาอุ้ย
มันมันน้องเขาก็บอกว่า
เลขสามกับเลขแปดตัว
พี่ เออเลข
แล้ว
เดียวกัน
เลขสามกับเลขแปดมันตัวเดียวกันนะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสามมันก็ออกบ่อยเนาะ
อืม
มันก็ออกบ่อย
แล้วคนคนนั้นที่เขาเห็นเขาอยู่ไหนอะคะ
ที่นี่ลูกสาวเขา
อ๋อลูกสาวบอก
ลูกสาวเขาเขาจะมีดวงตลอด
เขาอยู่ที่สุรินทร์ไง
ตั้งแต่เขาท้องจนลูกเขาได้ห้าหก
อ๋อ
อืม เพราะว่าเขาจะถูกบ่อยไง
ขวบแล้ว เขาจะถูกหวยตลอด
แล้วเขาไม่มาดูอีกบอก
โอ้ไม่รู้มัน
ไม่รู้เขา ลอยใหญ่เบ้อเร่อเลย มันตรงกับทะเบียนรถเขาไง
เออ
จ้ะ
เขาฝันเห็นรถเขาด้วย
เออยายนี่ก็มาดูด้วยกันนั่นแหละที่มันตรงกับเลขทะเบียนเขาอะ ก็ถูกสามตัว ปกติมันจะเล่นร้อยคูณร้อย
เออ บ้านนี้ก็ถูกสาม
งวดนี้มันถูก
อ๋อได้สามตัว
สามตัว
มาเห็นที่จอมปลวกเลยบ่
มันก็ทำ และนี่มันก็มาดูกัน
อ๋อ
ก็มาดูกันอย่างนี้แหละ
ซื้อพอก็เราก็ไป
จ้ะ
แต่ยังไม่ยังไม่เคยทำขันห้าขันแปดนะ
เลื่อน
อืม
ยังยังเลยไม่เคยมีใครบอก
เห็นกี่วันแล้วถึงเดือนยังครับเนี่ย
ก็ประมาณสองเดือน
เข้าสองเดือนแล้ว
ตั้งแต่ไอ้ห้าเจ็ดแล้วอะไรนี่แหละ
เข้าเหมือนกัน
งวดห้าเจ็ดเนาะ
ใช่
อืม
ห้าเจ็ด
เข้ามาตลอดเลย
ห้าเจ็ดมาก็
ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปด
ป้าก็ถูกห้าเจ็ดมา
ก็ก็ร้องนกร้องเหมือนที่ป้าเล่าให้ฟังนั่นแหละนี่เขาเกี่ยวข้าวนี่นี่ตรง
ถูกจ้า
อืม
กับที่เลยเขาเกี่ยวข้าวนกนี้แหละมาร้องเหมือนเมื่อวานนี่แหละ
จ้า
นี่ก็ร้องแล้ว
ร้องว่าไงฮะ
ให้แล้ว
พูดเสียงก็มาทายายมาทาแป้งครั้งเดียวเอง
ก็ยาย ยายหนักเลขอันยายก็ซื้อ
บอก เนี่ย
ยาย
ห้าแปดสามก็เห็นสองห้าสามก็
อืม
ยายซื้อแค่
เห็น
เห็นงวดก่อนซื้ออยู่สองห้าสาม
นี้เองซื้อ สามห้าสามหกสามสามหกแค่นี้เองร้อยคูณร้อย
น่าห้าสามชัดเลยอ่ะ แต่ไม่
อันนี้แอดเจลมองเห็นตัวไหนนะ
มองเห็นแปดสามกับสองห้าสามแล้วก็
แปดสาม
ใช่ค่ะ แล้วก็เห็นอีกตัวเลขหนึ่งก็คือห้าแปด
ไม่รู้แปด
มันผ่านมาแล้วไง ที่ถูกถูกมาแล้วอ่ะพากันซื้อถูก
กลองกี้ กลองกี้นิ่งยังโจรหมด
เนี่ยทั้งหมดเลยที่ซื้อถูกอ่ะ
ค่ะ
ที่ ที่ทายโจรของ
แต่
อะไรไอ้งวดต่อไปน่ะตา
ทุกงวด
ไม่ให้เห็นน่ะ
เราว่า
เนี่ยไอ้งวดที่จะถึงนี้เขาให้ห้าแปดหรือเปล่าเนี่ย
เราก็ไม่ค่อย
ขอตา
เออ
ขอตาตา
ขอตา
แต่จราแต่จรา
จรับอ๋อ
ตา
ครับ
แต่
ครับ
ตา
จรา
ตรงนี้มี
จรับ
ไปจ้า
ตัวเลข
ใช่เพราะ
เออคน
นะคะ
เพราะ
เจ้ามาสำเร็จ
นะ
จ้ะ
สมบูรณ์
เดี๋ยวให้พี่เจ้าของ
ตาโอยคน
ขึ้น
บ้าน
สามเลยนะมองไปชัด
เจ้าคนมาขึ้นนะ
นี่เนาะ
อืมโอ้ยโอ้ยเบอร์โอเบอร์
จ้ะ ห้า
ตัวใหญ่มากเลย
เบอร์โชเบอร์เรียบไอ้โกไหนเจ้า
แต่คนดูเนาะ
จ้ะ
มาตามืดมึงคุยเธอนะ
ตาเอ้ยตาโกนเจ้าจะโมกิชงายเด้อ
มุจะมอหนูโดงหนู
จมูกด้วยมีจมูก
คุณพี่ว่าตัวไหนคะ
นี่ไง
มองเห็นตัวไหนคะคุณพี่
เหมือนคนจริงๆเนาะ
อืมเหมือนมากเลยค่ะ
ก็ตา
ก็เข้ามามืดคนเดียวมันมืดด้วยเนาะมาถ่ายอย่างเงี้ยแหละพอเล่นร้านมันเล่นอะไรไม่รู้ในจอที่ไอ้โทรศัพท์อะตกใจก็ช็อกตายอะ
เขาตา
อืม
มันเป็นรูปของไดโนเสาร์สีเขียว
อ๋อ
โผล่หน้าจอ
อืม ตกใจเลย
โอ้ยห้ามช็อกเงือบยิ่งแต่มืดมืดคลึ้มคลึ้มน่ะเนาะมา
เห็นเห็นนานยังครับเนี่ย
เออ
เพิ่งเพิ่งเห็น
ได้ได้เดือนสอง
เพิ่งเห็น
อันนี้งวดงวดที่ผ่านมา
เดือนด้วยไม่นาน
เดือนเดือนกว่า
คืองวดแรกใช่ไหม
เมื่อมาห้าแปดอ่ะลูกรุ่นนู้นอ่ะ
นี่แหละ เมื่องวดห้าแปดอ่ะ
เออไอแปดห้าหรืออะไรนั่นแหละ
ใช่ไหมนี่ห้าแปดหนูก็เห็นอยู่
นั่นแหละรุ่นนั่นแหละ
เออแล้วก็แล้วก็ขึ้นใหญ่ๆมาเลยนะแต่ก่อนแต่ก่อนไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
หนู เนี่ยหนูหนูเห็นน่ะ แปดสามก็เห็นอยู่
ตาไม่ใหญ่ขนาดนี้นี่ใหญ่ขึ้นเลยนะ
ขึ้นเรื่อยเนาะ อันนี้ขึ้นเรื่อยเนาะ
ขึ้นใหญ่เร็วมากเนาะ
ถ้าเห็นใครจะมายก
เออกับคนเขา
บ้านตรงนี้เนาะใครจะยกให้
จ้ะ ใช่
โอ้ยเจ็ดห้าก็ก็เจ็ดห้ายายแกก็มาเออมาดูไง
เออเจ็ดห้า
เจ็ดห้าก็เข้า
นู่นไป เรามาเห็นที่นี่ตอนแรกเห็นเลขห้าพอเราไปดูที่นู่นไปเห็นเลขเจ็ด่
ไม ที่นุ
ฮะ
ไอ้นู่นที่พระพิฆเนศตัว
ขึ้น
อุจะบักแช่งเลย
โจเมียนมุ่นบ่บานขึ้นก่อนขึ้น
จ้ะ
น่าขึ้นห้าแปด
ก่อนบ่
ขึ้นเลขห้าที่ว่ามันห้าแปดอ่ะ
บ่จอมปลวกนี่ขึ้นที่หลังนี่ขึ้นก่อนเนี่ย
ห้าสามห้
เนี่ยค่ะ
ขึ้นก่อนยกบ้านหรือว่าขึ้นหลัง
ห้าสิบเจ็ด ขึ้นทีหลัง
ขึ้นที่หลัง
จ้า
อันนี้เป็นอะไรทำ
อันนี้ทำให้น้องเขาอยู่นอนอยู่
มันเป็นห้า
อ๋
เป็นเพื่อน คน
ห้าแปดสามกับ
อ
พิการก็สมองอ่ะ
สองห้าสาม
มันกินแต่เหล้าทั้งอ้วก
จ้า อืม
ทั้งนมทุกอย่างอยู่ในนี้หมด
อืม ก็เลยอ่ะอืม
ก็เลยไม่อยากมองมันหรอกเพราะว่า
จนจนยายจนยาย
อะไรศูนย์ห้าศูนย์
เพราะว่าป้า
ไม่กล้า
สาม
ขุดออกทิ้งจนหมดแล้ว
มุดไป
อืม
วันนั้นอดสงสารน้องเนาะมันตายหรือเปล่าเนาะก็เลยเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้มันกิน
เออศูนย์ห้าศูนย์สามเนาะ
เอามาเขาก็นอนอยู่ตรงนี้แหละอ้าวมองไปเนาะตกใจใครว่านั่งอยู่ตรงนู้นเนาะ
ชัดมากเลยเนี่ย
แต่มันบอกอยู่มันบอกหวยแต่ว่าเราไม่ได้สนใจไงไป
บอกหวยบ่อย
ใช่เขาบอกว่าโป๊ะ
เขาบอกบ่อยอยู่
ห้าเจ็ดหกเนาะห้าเจ็ดหก
อืม
แต่เราไม่ได้สนใจมัน เออเออเออ
คน
ถือว่ามันไม่เต็มเนาะ
ถึก
คนเมื่อกี้อะ
นะ
คนเมื่อกี้
คน
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
เมื่อกี้อะ
บอกหวยตลอดเลยแต่ว่าเราไม่รู้
เออเขาแต่เราไม่ได้สนใจมัน
แต่ ไม่ได้สนใจเขา
เพราะมันกินเหล้ามันกินเหล้ามาก
เห็นว่าเขาเป็นอย่างนี้
อืม
มากอ่ะมัน
ตอนนี้เลิกกินแล้ว
อืมเลิกที่ไหนใครซื้อให้กินก็กิน
มันก็วันนี้มันไปไม่ได้
อ๋อแต่เขาก็บอกตัวเลขใช่ไหมคะ
เขาก็บอกแต่เราไม่สนใจมัน
บอกแต่พากันไม่สนใจเขา
อืม
ทีนี้เลยตาเลยให้โผล่ให้เห็นทีนี้
แล้วโผล่มาอยู่ไง
โอ้
แต่ตรงนี้นะโอ้ยพอเข้ามาเมื่อกี้นะเห็นตัวเลขแบบใหญ่มากเลยเสียดายเนาะไม่ได้มางวดที่แล้ว
ใกล้ปูอะไอ้ปูเข้ามาปุ๊บอุ้ยห้าสาม
ไอ้ปูเปิดประตูเนาะเอาเอาค้อนอ่ะเขาล็อกนี่เขาล็อก
งัด
อืม
นี่พากันตีไอ้นี่เองวันนั้น
ให้เขา
จ้า
น่ะ
อืม
เนี่ยมาดูตรงเนี้ยห้าสามชัดเลย
เอาคนมีดวงเข้ามาเขาก็เข้าก่อนเขาก็
ใช่ชัดมาก
ไอ้ปูเข้ามาปุ๊บอุ้ย
เห็นเลขลอยเขาบอกเลขลอยขึ้นแล้ว
มันห้าสามอ่ะ
มันถ่ายรูปไป
ใช่
ได้
สุรินทร์
โอ
ได้สามตัวแล้วก็บ้นล่างเลยนั่นน่ะน้องเห็นนะ
อืม
ถ้าดูไกลๆจะมองชัดป่ะคะ
ใช่เนี่ยเนี่ยดูอีกทีก็เป็นห้าสองดูอีกทีก็ห้าสามสามซื้อหมดเลย
อืมเดี๋ยวไปส่องดูไกลๆเหมือน พี่เนาะ
แต่ว่ามันไม่ออก
อุ้ย
แต่งวดนี้เขาบอกว่าอั้น
สองห้า
เขาเห็นคนสวยไม่ได้
อ๋อเขาก็เลยออกไปอย่างนี้เหรอนอนนี้อ๋อนอนนี้
ครับโอ้เหมือนมากเลย เหมือนมากจริง ๆ นะครับ
ไม่ได้สับมันมันมันสบายหนึ่งวันดี
นี่ท่านผู้ชม อันตัวเลขนะห้าสองห้าสามที่แอดเห็นนะแล้วข้างหน้าก็จะเป็นห้าแปดสาม
สี่วันมา เพื่อนเยอะ
วันนี้
เอาเป็นจราจร
หรือห้าแปดสองนะคะ
โอ้ยบุญตรงไหนก็
แต่ละถูกมาสอง
บ้านเอเยเธอพิธีมือเนาะ
กระทะ
นั่นแหละพอดีวันนี้วันพระนะมั้ง
จ้ะ
ก็ทำก็ทำตอนนี้
น้องให้แต่เตะเนียงไอ้
ตั้งแต่มาอยู่ตรง
ส่งแล้วเองก็
ฟันดีตลอดวะ
ใช่แต่ว่า
เราก็เคยเห็นมือนะ
งวด
น้องมันน้อยยังมาเนี่ยเนี่ยก็ก็นั่งเป็นมาก็ได้
ตัวเลย มือไอเยเตรค่ะกำไมคัดกันได้ด้วยค่ะ.